สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ แพ้ก็หายไปจากโซเชียลประมาณหลายวันเนาะก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ แค่ไปอบรมไปสอบไปต่างจังหวัดบ่อยก็เลยไม่ค่อย ได้มาเล่นแล้วก็ป่วยด้วยเสียงก็ยังอยู่ในโพรงจมูกอยู่เลย แต่วันนี้นะตั้งใจว่าจะมาเล่นเพลงให้ฟังนิดนึงนะคะ เป็นเพลงที่คนเริ่มขอกันมาเยอะ แล้วแพรยังไม่ได้เล่นชื่อเพลง ไกลแค่ไหนคือใกล้นะคะ ก็วันนี้เอาแค่เฉพาะท่อนฮุกแล้วกันเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีอูคูเลเล่นะคะ ก็เอาเป็นน้องไข่สีชมพูทำจังหวะแทนแล้วกันค่ะ โอเค 37 วิละ ไปดีกว่า เริ่มเลยดีกว่า อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย โอเคก็ ไว้ เสียงหายจากแน่นจมูกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยว จะเล่นกับอูคูเลเล่ให้ดูนะคะ บ๊ายบาย